หอฝิ่นอุทยานสามเหลี่ยมทองคำนี้นะครับตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า สองร้อยห้าสิบ ไร่ครับห่างจากอำเภอเชียงแสนประมาณ สิบ กิโลเมตร โดยที่นี่เนี่ยครับได้จัดให้เป็นศูนย์นิทรรศการแสดงประวัติความเป็นมาของฝิ่นเมื่อสมัยที่มีการใช้กันอย่างถูกกฎหมายครับและทำหน้าที่เป็นศูนย์ข้อมูลครับเพื่อการค้นคว้าวิจัย การศึกษาต่อเนื่องในหัวข้อฝิ่นครับในเรื่องของสารสกัดจากฝิ่นในรูปแบบต่างๆซึ่งที่นี่เนี่ยครับเกิดขึ้นจากพระราชปรารภของสมเด็จพระศรีนครินทร์บรมราชชนนีครับเมื่อครั้งเสด็จทอดพระเนตรบริเวณสามเหลี่ยมทองคำครับและทรงมีพระราชดำริให้ประชาชนได้เรียนรู้ถึงมหันตภัยอันเกิดจากฝิ่นและสารเสพติดครับ
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนียังทรงมีพระราชดำริที่จะให้ประชาชนทั่วไปได้รับความรู้เรื่องฝิ่นในบริเวณสามเหลี่ยมทองคำและเรื่องราวของฝิ่นที่เกี่ยวข้องกับสังคมโลก
โดยภายในหอฝิ่นเนี่ยครับได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับฝิ่นได้อย่างน่าสนใจผ่านรูปแบบการจัดแสดงนิทรรศการที่ทันสมัยเต็มไปด้วยสีสันแห่งมัลติมีเดียครับที่นำเสนอเนื้อหาสาระนำเสนอได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจครับและอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญที่น่าสนใจนั่นคืออุโมงค์มุกครับ ซึ่งเป็นอุโมงค์ที่มีความมืดสนิทมีความยาว หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เมตรซึ่งเจาะทะลุภูเขาทางด้านตึกรับรองไปถึงตัวอาคารใหญ่อีกฟากหนึ่งที่เป็นทุ่งจำลองฝิ่นครับ
การนะคะ
ค่ะ
หลังจากชมบริเวณนี้แล้วห้องต่อไปจะมีวิดีโอให้ชมด้านใน
จ้ะ ใจนะจ๊ะ
ค่ะ ทางด้านนู้นก็จะเป็นทุ่งฝิ่นจำลองนะคะ ทุ่งจริงปลูกไม่ได้นะคะปลูกบนพื้นที่สูง
โดยมีห้องโถงและห้องจัดแสดงเรื่องราวต่างๆที่มีความน่าสนใจในวิวัฒนาการของสังคมไทยในยุคที่เกี่ยวข้องกับฝิ่น
การใช้ฝิ่นเป็นยารักษาโรคได้แพร่หลายไปสู่โลกส่วนอื่นโดยผ่านพ่อค้าชาวอาหรับและเปอร์เซีย ฝิ่นมาถึงอินเดียราวๆกลางคริสตศตวรรษที่แปดในตำราแพทย์อายุรเวทของอินเดียได้กล่าวถึงการใช้ฝิ่นปรุงยาชาวอินเดียรู้จักการใช้ฝิ่นเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ
รวมถึงพัฒนาการของการเป็นเฮโรอีนครับและสื่อให้เห็นถึงโทษของยาเสพติดประเภทต่างๆรวมถึงผลกระทบที่มีต่อสังคม สำหรับที่นี่แล้วเนี่ยครับต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ไม่ควรพลาดครับทั้งความสวยงามของสถานที่สภาพแวดล้อมรวมถึงเนื้อหาข้อมูลที่ถูกนำเสนอได้อย่างน่าสนใจ รวมไปถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อผู้พิการและผู้สูงอายุที่นี่นะครับต้องถือว่าทำได้ดีมากๆครับ ทั้งทางลาดห้องน้ำที่จอดรถสำหรับคนพิการที่นี่มีให้บริการอย่างครบครัน เรียกได้ว่าเข้าถึงในทุกพื้นที่ของที่นี่ครับ